จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาหม่องซีดเบ็ดค่ะพี่น้อง ห้วยเก่าห้วยเก่าผู้เฒ่ายามเก่าค่ะ มื้อนั้นไปบ่แม่นห้วยบ่มีค่ะ อันมันคาห่านปลาย้านห่านมันเลยบ่กินเบ็ดค่ะมื้อนี้ก็เลยมาห้วยเก่าค่ะ มาลุ้นกันค่ะจากกำลังผสมเหยื่อ กำลังหมักเหยื่อเพิ่นว่า เหยื่อสำเร็จมาแล้วค่ะ คือจั่งห้ำผสมอิหยังบุค่ะดำๆ มาค่ะมาลุ้นกันมื้อนี้สิมีปลาให้จ๋าได้ แล้วแลงบ่ ลุ้นลุ้นลุ้นจ้าลุ้น เพิ่นว่าต้องเอาหัวอาหารหมักลงก่อนว่าซั้นค่ะ ฝรั่งว่า น้ำเย็นเย็นพี่น้องปานว่าแช่แข็งค่ะ หนาวหลายหนาวหนาวหนาวจะใส่เสื้อสามหลืบสามชั้นค่ะ เสื้อกันหนาวยักษ์ฝรั่งเห็นหัวขวน <laughs> เพิ่นเจ้าบ่ร้อนติเพิ่นว่า มันลมมันหนาวค่ะ เดี๋ยวค่ะผสมเหยื่อจักคราวก่อน อ้าวใกล้แล้วล่ะจ้ะ คันผู้มักอันนี้ก็เลยบ่กล้าเล่นเหยื่อค่ะ เป็นดำดำ เหยื่อปลาเหยื่อปลาพู้นน่ะ ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเอาแมงเอาหนอนลงผสมหนอนเป็นตาซีดปลาบ้านเราดีดีบางจ๋าสิให้เบิ่งค่ะ โอ้ยเปิดกล่องก่อนค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาค่ะ หนอนน้อย เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง จ้ะเบิ่งต้นหนอน โอ้ยกล่องจ๋ามัว โทษเด้อค่ะโทษเด้อ มันเย็นมันเย็น เพิ่นว่าเอาลงจักสองสามตัวว่าซั้น
Voiture,
มัดมัดมัด หลายมันจะอิ่มมันจะอิ่ม ปั่นทอลูกเป็ด
Pêcheur qui a attrapé les beaux poissons.
วิ
Hein?
วิ
Hein?
พ่อใหญ่ถามว่าเจ้าเชื่อหม้องนี้บ่อัน
Il arrive, il va dire, vous vous emmerdez pas, vous m'avez vu là
ผู้เพิ่นมาอั่นซีดได้ปลาตัวใหญ่อยู่หม้องนี้ติเออซั้น ปั่นเท่ากับลูกปิงปองก็จะโยนลงน้ำ ก็จะโยนลงน้ำค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวจะขอเตรียมเบ็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องกลับมาเบิ่งกันค่ะ ได้สิทธิ์แล้วค่ะพี่น้องรอลุ้นรอลุ้นกันค่ะ มื้อนี้ลมค่ะลมลมลม แดดดีดีแต่ว่าลมหนาวค่ะ มาลุ้นกันเห็นปอมจ้าวะสีส้มๆ ลมมิ่งลงไปมื้อนั้นเพิ่นมานั่งตรงนี้ก็ได้ตัวบักใหญ่ค่ะเจ้าของมาสิได้คือเพิ่นบ่ รอลุ้นรอลุ้นจะสิเบิ่งบรรยากาศ ริมหนอง อันนี้เป็นบึงคือบ้านเฮาค่ะ มื้อนั้นไปฟังพูนฟังทางพู้นค่ะ ห่านมันคุ้ม ฟังทางพู้นเขาเจ้าก็ตกอยู่ค่ะฝรั่งน้อย กับเมียกับลูก รอลุ้นกันค่ะ จะมามือเปล่าหรือจะกลับบ้านด้วย ปลาเต็มไม้เต็มมือเต็มคุ หรือว่าสิกลับบ้านมือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ จะกลับมาเบิ่งกันเด้อค่ะ เฝ้าเบ็ดเฝ้าเบ็ด จ้าพี่น้อง นั่ง2 ชั่วโมงได้ปลาตัวหนึ่งตัวที่สองหลุดลงน้ำค่ะ <laughs> อันนี้ก็ค่ำแล้วค่ะสิได้กลับบ้านแล้วค่ะได้กำหนดเวลาแล้วค่ะ ต้องเข้าบ้านก่อน6 โมงแลงค่ะพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ทอ2 นิ้วบางเทื่อสิให้เบิ่งตัวปลาเด้อ แม่นปลาดึงเบ็ดติค่ะ ไปแล้ว เต้นแฮง ตัวปลาค่ะตัวปลาพี่น้องโอ้โอ้โอ้ออกได้สิบ่ได้กินค่ะ ได้สิบ่ได้กินแลงเดี๋ยวสิเต้นออก <laughs> จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่เนาะค่ะตัวหนึ่งอยู่ บ่ได้กลับมือเปล่าค่ะ จ้าก็สิได้เก็บคันเบ็ดกลับบ้านแล้วค่ะ เขาให้เวลาฮอด6 โมงแลงค่ะต้องเข้าบ้านก่อน6 โมงแลง เอาไว้โอกาสหน้าเด้อค่ะมื้อนี้วันหนาวหนาวหนาวคือเก่าค่ะยังบ่ทันได้เซาหนาวเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ เบิ่งทรงคือสิได้อีกจักตัวอยู่ค่ะ ก่อนกูเบ็ด ลุ้นลุ้นลุ้น คือมิดแท้ ปลาก็หนาวคนก็หนาวค่ะ เอามาไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ก็จบไว้ ซิดเบ็ดค่ะซิดเบ็ด <laughs> ได้ตัวหนึ่งค่ะ บ่แล้วแลงดอกค่ะต้องป่นใส่น้ำหลายๆเหลียวเห็นคือค่อยสิอิ่มค่ะพี่น้อง แต่กลับมาพ้อกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะหนาวแล้วหนาวแล้วกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อเลิฟๆค่ะ ตะเว็นสิตกดินแล้วค่ะ คนก็สิได้กลับบ้านบ๊ายบายค่ะ